นิทานไทย
เจ้าหญิงเมย์บลอสซั่มเนิ่นนานมาแล้วในอาณาจักรอันยิ่งใหญ่สวยงาม กษัตริย์และราชินีรอคอยการมาถึงของเจ้าหญิงน้อยของพวกเขา สำหรับพวกเขาแล้วเธอคือเด็กที่โฉมงามที่สุดในปัตตภี
นางช่างน่ารักอ่อนหวานและงดงามมาก
ข้าจะตั้งชื่อนางว่าเมย์บลอสซั่ม เมย์บลอสซั่มของข้า นางฟ้าจากทั่วอาณาจักรได้รับเชิญมาอวยพรให้กับเด็กน้อย นางฟ้าทุกตนต่างตื่นเต้น แต่มีอยู่หนึ่งตนที่ต่างออกไป เธออวยพรให้เจ้าหญิงเหรอ ไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้ให้ทำแล้วใช่ไหมเนี่ย แคราบอส เธอคือนางฟ้านะ เราต้องทำเรื่องดีให้กับโลก ข้าว่าเรามีพลังและเรามีอิสระที่จะใช้มันตามที่ต้องการ และเรื่องราวดีๆจะขาดเรื่องหักมุมได้ยังไง <laughs> วันที่เจ้าหญิงน้อยได้รู้จักกับอาณาจักรของเธอได้มาถึง เหล่านางฟ้าไปร่วมงานฉลองยิ่งใหญ่ที่จัดขึ้นภายในวัง โอ้ที่รัก ท่านจะโตมาเป็นเจ้าหญิงที่น่ารักอ่อนหวานที่สุดในโลกเลย แต่ความงามของท่านจะเป็นรองจากสติปัญญาของท่าน ไม่มีปัญหาไหนเลยที่ท่านแก้ไขไม่ได้ ท่านจะทำคนงามแก่ทุกๆคน และเป็นที่รักของประชาชน ข้าขอบอกตรงนี้ ก่อนท่านอายุครบ 20 ปี เวลานั้นจะมาถึง เมื่อคำอวยพรจากนางฟ้าพวกนั้นไม่สามารถช่วยท่านได้เลย ท่านจะโง่เขลาพบแต่ความยากจน และอาจจะพบกับความตาย <laughs> เด็กไร้เดียงสาคนนี้ทำอะไรให้เจ้าหรือ เจ้าบอกว่าความดีชนะทุกสิ่งไม่ใช่หรือไง ก็ลองเอาชนะดูสิ <laughs> โอ้พระเจ้าอะไรกันเนี่ย
โกหกแน่ๆเลย
นางฟ้าตัวนั้นมันอะไรกันน่ะทำไมถึงพูดแบบนั้นออกมาได้นะ
ไม่ใช่เรื่องจริงหรอก ไม่จริง
ไม่ต้องกลัวนะแม่หนู ข้าอวยพรให้ ถ้าความดีในใจท่านเปล่งประกาย และท่านได้เรียนรู้แล้ว คำสาปของแคราบัสจะหายไปตลอดกาล จากนั้นชีวิตของท่านจะเต็มไปด้วยความสุขมีจุดหมายและความดีงาม กษัตริย์และราชินีอยากจะปกป้องลูกสาวของตนจากความโชคร้ายไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม พวกเขาเรียกประชุมเหล่าที่ปรึกษาและตัดสินใจ
สร้างหอคอยใหญ่สำหรับลูกสาวข้า ให้เธออยู่ตลอด 20 ปี ห้ามคนนอกเข้าพบ ยกเว้นเฉพาะคนที่ไว้ใจและภักดีต่อเราเท่านั้น
เราไม่ปล่อยให้แคราบัสเข้าใกล้ลูกสาวของเราแน่ หอคอยได้สร้างขึ้น เจ้าหญิงอาศัยอยู่ที่นั่น นางฟ้าตนอื่นร่ายมนต์ปกป้องรอบหอคอยเพื่อปกป้องเจ้าหญิง เจ้าหญิงเติบโตได้อย่างงดงาม เฉลียวฉลาดและมีเมตตา อันหนึ่ง ผู้คนเริ่มคลายกังวลถึงคำสาปของแคราบัส พวกเขาไม่ได้ตระหนักว่าขณะที่มนต์ของแคราบัสไปไม่ถึงหอคอย เธอได้วางอุบายเล่ห์กลอยู่ข้างนอก อย่างที่เห็น แต่ละปีที่ผ่านมาก่อน 20 ปี แคราบัสได้ใช้เวทมนต์คาถาลดเวลาถอยหลังในทุกๆเดือน และเมื่อมาถึง 20 ปี กษัตริย์และราชินีเข้าใจผิดเรื่องเวลาเป็นสัปดาห์ ด้วยความไม่รู้ พวกเขาก็ได้พาเจ้าหญิงออกจากหอคอยล่วงหน้าไปถึง 7 วัน แน่นอนว่าไม่มีใครรู้ และทันทีที่เธอออกมา เจ้าหญิงได้ถูกคำสาปชั่วร้ายของแคราบัสครอบงำ ลูกสาวของข้ามาแล้ว พระอาทิตย์สวยจังเลย ลูกรัก ท่านทูตจากอาณาจักรเมอร์ลิน มาพร้อมคำขอมั่นหมายกับเจ้าชาย ผู้ที่เฉลียวฉลาดเช่นเดียวกับเจ้า
ท่านหญิงโฉมงาม
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ เป็นครั้งแรกที่เจ้าหญิงได้พบเจอชาวต่างเมือง เธอสงสัยและอยากรู้จักบ้านเมืองของเขาจึงได้นั่งเสวนากัน
เจ้าหญิง ข้ามาจากเกาะแห่งเสียงเพลงสันโดษอันห่างไกล เป็นดินแดนอันงดงาม มีมนต์ขลัง
จริงเหรอ ข้าน่ะถูกขังไว้อยู่บนหอคอยมานานแล้ว ที่ข้าอยากทำคือเดินทางไปยังสถานที่สวยงามต่างๆ ที่ข้าแค่เคยได้ยินมา ข้าอยากไป
แต่เจ้าหญิง ท่านพ่อท่านแม่ของท่านคงไม่อนุญาตให้ท่านมากับข้าหรอก อีกอย่างท่านเป็นเจ้าหญิง ส่วนข้าก็เป็นแค่ทูต
งั้นก็ไปไม่ได้ รู้อะไรไหม ข้าไม่สนใจแล้ว เราจะแอบไปคืนนี้หลังจากงานเลี้ยง เราจะไปกัน
ถ้าข้าถูกจับได้ล่ะ
จับไม่ได้หรอก ข้ารู้จักคนเรือที่พาเราล่องทะเลออกไปได้ คืนนั้น หลังจากเสร็จสิ้นงานเลี้ยง อีก2 ชั่วโมงมาพบข้าที่ประตูนะ ยกเว้นทูตกับเจ้าหญิงเมย์บลอสซัม ทุกคนในวังจะหลับไหลก่อนวันเดินทาง3 วัน เมื่อทุกคนหลับไหล เจ้าหญิงคอยหลบทหารรักษาการ และไปยังประตูวัง จากจุดนั้น เธอและทูตได้เดินทางไปถึงเรือและล่องเรือสู่ทะเล พาเราไปเกาะแห่งเสียงเพลงอันห่างไกลที
ก้าวขึ้นเรือได้เลยท่านหญิง
<laughs> อะไรกัน เจ้าหญิงออกมาแล้ว ทั้งที่เหลืออีก7 วันนะเนี่ย กว่าที่นางจะอายุครบ20 แคราบอส เรานึกว่านางลืมเรื่องคำสาปไปแล้วซะอีก ถ้าอย่างนั้นพวกเราต้องไปที่วังและปกป้องเมบลอสซัม สายแล้วเหรอเนี่ย ทำไมข้านอนกินบ้านกินเมืองได้ขนาดนี้
ทำไมข้านอนตื่นสายแบบนี้ แล้วท่านทูตจะมองเรายังไง ฝ่าบาท พวกเราหาตัวเจ้าหญิงกับท่านทูตไม่พบเลยพะยะค่ะ ว่าไงนะ ยังไง ได้ยังไงกัน
แคราบอส นางจัดฉากหลอกพวกเรา นางได้ทำการโกงวันเวลา เจ้าหญิงถึงได้ออกจากหอคอยมา7 วัน ก่อนที่จะอายุครบ20 ปี ลูกของข้า แคราบอสจะทำอะไรกับลูกของข้า
พลเรือเอก ข้าขอให้เจ้าออกตามหาลูกสาวข้าทั่วราชอาณาจักรทั่วผืนน้ำและภูเขา
เราจะตามหาในดินแดนของเราเพื่อเห็นว่าแคราบอสเอาเจ้าหญิงไปไว้ที่ใดที่หนึ่ง เราจะปกป้องนางจำคำอวยพรที่ข้ามอบให้นางได้หรือเปล่า ถ้าเจ้าหญิงเมย์บลอสซัมสามารถเรียนรู้บทเรียนได้ คำสาปของแคราบอสก็จะสูญสลาย ในที่สุดเราก็มาถึงดินแดนอันสวยงามแล้ว ข้าเป็นอิสระ
ส่วนข้าหิวเหลือเกิน ทำไมท่านไม่ไปหาอะไรมาให้เรากินซะล่ะ
อะไรนะ ท่านอยากให้ข้าไปหาของกินอย่างนั้นเหรอ
ที่วังท่านคือเจ้าหญิงไม่ใช่ที่นี่ ข้าต้องมาอยู่ในที่ธุรกันดารนี้ก็เพราะว่าท่านตั้งใจอยากมา เร็วเข้าเร็วสิ รีบไปหาของกิน
อ๋อจริงด้วยสินะ ข้าก็หิวเหมือนกัน ดูซิว่าข้าจะหาอะไรได้บ้าง เจ้าหญิงมองหาไปทั่วแต่ไม่เจอผลไม้เลย เธอเองก็เริ่มเหนื่อย เจ้าหญิงเมย์บลอสซั่ม ดูใต้หินนั่นสิท่านจะเจอรังผึ้งหวานฉ่ำกินมันเลยแต่ว่าอย่าแบ่งท่านทูตล่ะเข้าใจไหม เจ้าหญิงตามเสียงไป และเจอกับรังผึ้งใต้หินเข้าจริงๆ แต่ข้าจะกินคนเดียวได้ยังไงท่านทูตก็หิวเหมือนกันนี่ ดูสิว่าข้าเจออะไรเราแบ่งปันกันได้นะ
เอามานี่ รังผึ้งหวานอร่อยเสียจริงฮะ
ทั้งหิวและเสียใจ เจ้าหญิงก็นั่งอยู่ใต้ต้นโอ๊ก
เจ้าหญิงเมย์บลอสซั่ม ตรงนั้นหลังพุ่มไม้ท่านจะเจอเหยือกนม กินมันเลย แต่ว่าอย่าแบ่งให้ท่านทูต แม้แต่หยดเดียว
ข้าจะดื่มทั้งหมดคนเดียวได้ยังไงท่านทูตคงกระหายน้ำด้วยแน่ๆข้าเจอเหยือกนมนี่มาเราแบ่งปันกันได้นะ
เอามานี่ ท่านจะกระหายน้ำได้ยังไงกันในเมื่อท่านไม่ได้กินอะไรเลยนมเหรอฮะ
เจ้าหญิงตกใจมาก น่าสมเพชตัวเองชะมัดข้าออกจากวังมาโดยไม่บอกใครได้ยังไงกันเนี่ย ทำไมข้าถึงได้เชื่อใจคนที่แทบไม่รู้จักเลยแล้วทำให้พ่อแม่ต้องทนทุกข์ทรมานจากความเอาแต่ใจของข้า
เจ้าหญิงเมย์บลอสซั่ม ข้างล่างนั่นในเวิ้งริมน้ำมีกองอาหารสำหรับเจ้าหญิงอยู่ แต่ขอร้องละ อย่าแบ่งให้กับท่านทูตเชียวนะ
เจ้าหญิงเมย์บลอสซัมเดินไปตามทางที่เต่าบอกและเจอกับอาหารแต่ว่าครั้งนี้ ข้าควรแบ่งให้ท่านทูตไม่ ไม่ยายโง่โดนเขาหลอกมา2 ครั้งแล้วนี่ ครั้งที่3จะเป็นเพราะข้าโง่เองข้าจะไม่ทนหิวแล้ว เจ้าหญิงกินจนหมด และได้ตัดสินใจข้าไร้ความรับผิดชอบเสียจริงแต่ตอนนี้ถึงเวลาแก้ไข พ่อแม่ของข้าคงเป็นห่วงแย่เลย ข้าจะต้องกลับบ้านเจ้าหญิงเมย์บลอสซัมจัดหาเศษไม้เพื่อทำกองไฟที่ทะเลในขณะนั้น
ทหารตามเขาไปและนำตัวนายเรือมาหาข้า
นายท่าน
เหรียญพวกนี้มาจากอาณาจักรของเรา ใครให้เหรียญพวกนี้กับเจ้า
มีสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี
พวกเขาอยู่ที่ไหนแล้ว
ข้าส่งพวกเขาที่เกาะตรงนั้น
ท่านนายพลตรงนั้น ทางนั้น ใช่เกาะที่เจ้าส่งตัวพวกเขาหรือเปล่า
ใช่เลยตรงนั้นเลยนายท่าน
นำเรือไปทางนั้น
ขณะเดียวกันที่บนเกาะ เมื่อเจ้าหญิงได้บทเรียนแล้ว จึงทำให้เงื่อนไขของคำสาปสลายไป แคราบอสหงุดหงิดมาก ไม่มีนางฟ้าแสนดีตนไหนสลายคำสาปของข้าได้ข้าจะทำให้นางล่องหนจะไม่มีใครได้ยินหรือว่าเห็นตัวนาง ท่านนายพลท่านนายพลข้าอยู่นี่ แคราบอสพอได้แล้วณ บัดนี้ด้วยพลังของเหล่านางฟ้าทั้งหลายข้าขอสาปเจ้าอย่าได้ ทำร้ายใครได้อีก เจ้าหญิงได้รับการช่วยเหลือและกลับบ้าน ท่านแม่ท่านพ่อข้าขอโทษขอโทษจริงๆ ข้าไม่รู้ว่าอะไรเข้าสิง
ทั้งหมดเป็นเพราะคำสาปของแคราบอส เจ้าไม่ผิดหรอก
ไม่ว่าจะเป็นความผิดของใครมันอยู่ที่ตัวข้าที่ได้รับบทเรียนแล้ว ข้ารู้แล้วล่ะว่าเราหนีความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองไม่ได้ ไม่ว่าเหตุผลใดๆไม่มีที่สำหรับการแก้ไขตัวในชีวิต
ความคิดแบบนี้ นี่จะเป็นสิ่งที่ทำให้เป็นราชินีผู้ยิ่งใหญ่ได้และข้ารู้สึกละอายใจ และณบัดนี้นี่คือเจ้าชายแมนดารินตัวจริง
อย่างที่เหล่านางฟ้าได้ให้คำสัญญาเจ้าหญิงมีชีวิตอย่างมีความสุข เคียงข้างเจ้าชายแมนดาริน ผู้ทรงเฉลียวฉลาด